เมื่อต้นปี 2555
ตู้ ATM มันแจกเงิน
เกิดเหตุการณ์วุ่นวายกลางเมืองชลบุรี ซึ่งความโกลาหลทั้งหมดนั้นเกิดจากฝีมือของชายคนนี้ เมษ ธราธรผู้กำกับภาพยนตร์ ATM เออรักเออเร่อที่สร้างปรากฏการณ์เรียกเสียงฮาจนกวาดรายได้ไปกว่า 150 ล้านบาท 2 ปีผ่านไปเมธกลับมาอีกครั้งด้วยแรงบันดาลใจจากตัวอักษร 3 ตัวเดิม ไม่รู้ว่าถูกโฉลกอะไรกัน แต่ 3 ตัวอักษรเนี่ยแหละที่เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เกิดหนังเรื่องใหม่ของเขา เริ่มกันที่ A AEC หรือ ASEAN Economic Community ซึ่งเป็นเรื่องที่คนในภูมิภาคอาเซียนกำลังตื่นเต้นกันมาก เพราะถ้าเมืองไทยเข้าสู่ AEC เมื่อไหร่ คงได้ใช้ภาษาอังกฤษอย่างจริงจังกันละคราวนี้
สวยแล้วหน้าเราก็ไม่ได้แบบเหมือนฝรั่งเลยอะ
ระหว่างฝรั่งกับผีจะวิ่งหนีใครก่อนฝรั่งสิพี่คิดอะไรวินาทีนั้น
ผมนะครับ คุยกับฝรั่งฝรั่งเขายิ้มยิ้มผมก็บอกว่า hello เขาถามผมว่า how are you ผมก็ตอบไปเลย I am 15 year old ขำกันทั้งลิฟต์เลยครับ
เห็นไหมล่ะว่า ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียว แต่ที่ยากอะเพียบเลยนะ และแรงบันดาลใจที่ 2 ที่ทำให้เกิดหนังเรื่องนี้ก็คือ T ติวเตอร์ ซึ่งเป็นอาชีพที่ถือกำเนิดขึ้นมา เพื่อกู้วิกฤตความเขินอายในการใช้ภาษาอังกฤษของคนไทย
การพูดผิดไม่ใช่เรื่องใหญ่ฮะสามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดตัวเองได้
โยนยางอายทิ้งไป ถ้ามีคำแรกก็จะมีคำที่สองคำที่สามคำที่สี่
มันสนุกมากกับการออกเสียงไม่เชื่อลองดูนะ เช่นแบบตัว R ฝรั่งเราอาจจะออกเสียงแบบ เฮ้ยมัน น้ำลายเหม็นมากเลยเนี่ย
ซึ่งอาชีพติวเตอร์นี้ก็ไปโดนใจโปรดิวเซอร์ใหญ่อย่างพี่เก้งจิระมาลิกุลที่มองเห็นเหลี่ยมมุมในการทำหนัง
เหตุการณ์เริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มจากผมไปนั่งอ่านหนังสืออยู่ในร้านกาแฟ ข้างๆผมเนี่ยก็เป็นติวเตอร์สาวกำลังสอนช่างฟิตโรงงาน ผมเกิดความรู้สึกมหัศจรรย์ขึ้นมา2อย่างพร้อมๆกัน อย่างแรกก็คือว่าสิ่งที่ติวเตอร์สาวถาม สมมติว่าเราถอดความออกมาฮะเราจะรู้สึกว่าโอ้ยนี่เขาจีบกันอยู่หรือเปล่าวะเนี่ยสองผมรู้สึกว่าภาษาอังกฤษที่ช่างฟิตหนุ่มพยายามจะด้นตอบปนไทยบ้างอะไรบ้าง ผมว่ามันเป็นตลกคลาสสิกของไทยเลยนะฮะทั้งสองอย่างที่ผมรู้สึกตอนนั้นน่ะมันรวมเรียกว่า romantic comedy ไงฮะ
และจากไอเดียของพี่เก้งนี่เองที่ทำให้เกิดแรงบันดาลใจที่ 3 ขึ้น M More Romantic ผลงานเรื่องที่แล้วของผู้กำกับเมธอย่าง ATM เออรักเออเร่อคงไม่ทำให้คุณสงสัยในเรื่องความตลก ซึ่งในหนังเรื่องใหม่ของเขาก็มีตัวละครที่จะมาสร้างสีสันความเฮฮามากมายหลายคน แต่ผู้กำกับเมธขอเพิ่มความพิเศษให้ผลงานใหม่ของเขาด้วยการเติมความโรแมนติกเข้าไปผ่าน3นักแสดงมากฝีมืออย่างซันนี่ไอซ์และผู้ชายอบอุ่นอย่างตู่ภพธรและด้วยส่วนผสมจากมุกตลกทางภาษาอังกฤษรวมเข้ากับความน่ารักของติวเตอร์และนักเรียน จึงทำให้เกิดภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้เรื่องใหม่ที่ GTH Proudly Present เรื่องนี้ ไอฟาย แต๊งกิ้ว เลิฟยู้ 10 ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์